สวัสดีครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับ ที่นี่จำหน่ายรถไถรถเกี่ยวมือสองและอุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 10 นะครับมิถุนายน 2565 นะครับ วันนี้นัดมีรถเข้าใหม่นะครับ มาแล้วนะครับ 3 คันนะครับ แล้วก็กำลังจะตามมาอีกนะครับ อีก 1 คันก็จะเป็นคูโบต้า L4708 นะครับ วันนี้นะครับนัดก็พาลูกค้านะครับมาอัปเดตสินค้าหน้าร้านนะครับ อุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรตารี่นะครับผานพรวนผานยกล่องผานขุดมัน หรือว่าตัวตัดหญ้านะครับ มือหนึ่งลูกค้าก็สามารถเดินทางเข้ามาเลือกซื้อสินค้าได้นะครับร้านณัฐแทรกเตอร์ของเราตั้งอยู่ในตัวอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานี ฝากเบอร์โทรไว้ก่อนนะครับที่ 0918611191 นะครับ อีกหนึ่งเบอร์โทรก็ 0633130447 นะครับ มาครับเริ่มต้นจากคันแรกนะครับ ก็จะเป็น คูโบต้า KRT 140 นะครับ คันนี้ติดจองไปแล้วนะครับ ติดจองตั้งแต่อยู่บนรถเลยนะครับ คันนี้นะครับมี 2 ราคา 2 ออปชันให้เลือกนะครับ ก็คือแบบตามสภาพนะครับ ตามสภาพตามสภาพเลยนะครับ ไม่ต้องเก็บงานอะไรนะครับ เดี๋ยวเราเอาบังโคลนลงให้นะครับ ล้างน้ำนะครับ อุปกรณ์ด้านหน้าผาน 3 แล้วก็กระบอกช่วยยกนะครับ ถ้าตามสภาพอยู่ที่ 125,000 บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปนะครับ มีกระบอกช่วยยกข้างหลังนะครับ ยางหลังสวยนะครับ รถไม่ผุนะครับ รถแค่ไม่ได้ล้างเฉยๆนะครับ 125,000 บาท ส่วนลูกค้าท่านใดที่ต้องการเก็บงาน และอุปกรณ์ตามที่บอกมีด้านหน้า มีหาง 3 แล้วก็มีกระบอกช่วยยกนะครับ ก็จะอยู่ที่ 135,000 ส่วนถ้าท่านใดนะครับ ลูกค้า FC ท่านใดอยากได้อุปกรณ์ครบเลยนะครับ ด้านหน้าโรตารี่ หาง 3 กระบอกช่วยยกล้อกันจมนะครับ รวมเก็บงานปรับสภาพตัวนี้จะอยู่ที่ 155,000 บาทนะครับ 155,000 บาทเล่มทะเบียนนะครับไม่มีนะครับ ตัวนี้ไม่มีเล่มทะเบียนนะครับ มีสำเนานะครับ เล่มทะเบียนให้นะครับ ลูกค้าไม่ได้ไปจดเอาเล่มออกมานะครับล้อกันจมมีครบนะครับ ก็แล้วแต่ว่าลูกค้าจะเลือกออปชันไหนนะครับ ก็คือเราเก็บงานปรับสภาพให้หมดเลยนะครับ ฝาข้างมีครบนะครับท่อไอเสียต่างๆมีครบนะครับ อันนี้ก็คือบางโคนเขาโหลดขึ้นเฉยๆครับ เดี๋ยวปรับแต่งให้เหมือนเดิมนะครับ ก็แจ้งราคากันอ่ะจบไปสำหรับคันแรกนะครับ คันที่สองครับ ทีนี้คันที่สองอ่ะทีมงานก็กำลังเอารถลงนะครับ คันที่สองนะครับ คันที่สองก็จะเป็นคูโบต้า L4708 ตัว DT นะครับ ตัวนี้ก็สวยๆเหมือนกันครับราคาตามสภาพก่อนนะครับ ก็อยู่ที่ 370,000 บาทนะครับ คือตามสภาพนะครับ ไม่เก็บงานยางหลังสวยนะครับส่วนถ้าปรับสภาพเก็บงานนะครับ คันนี้ก็จะอยู่ที่ 390,000 บาท คือเช็คจุดรั่วซึม เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกรองเครื่องกรองไฮดรอลิกนะครับ เปลี่ยนกระจังหน้าแถมท่อซิ่งหน้ากากนะครับ เปลี่ยนแผงราคาให้ตัวนี้ก็จะจบอยู่ที่ 390,000 บาทนะครับ คันนี้เข้ามาใหม่นะครับ คันนี้เข้ามาใหม่นะครับคันนี้ราคาไม่ถึง 400,000 นะครับ ถ้าเก็บงานก็ไม่ถึง 400,000 นะครับเล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนครบนะครับ ตัวนี้รถจดทะเบียนปี 55 นะครับคันนี้รถก็น่าจะเป็นรถมาจากทางจังหวัดเลยครับดูนะครับสีแก้ม คลัตช์มีรอยตัดท่อนแล้วนะครับคันนี้ ก็ถือว่าแห้งดียางก็ถือว่าสวยกระทะล้อถือว่าไม่แตกนะครับผาน เป็นผาน246นะครับเป็นผานรหัสตรงรุ่น นะครับ 246F นะครับ เดี๋ยวก็ขออนุญาตข้ามไปฝั่งทางนู้นก่อนนะครับคันนี้ก็จะเป็นรถฝั่งที่ลูกค้าสั่งจองไว้แล้วก็ให้ทางร้านเราปรับสภาพให้สวยๆนะครับตัวนี้ก็คือเช็คให้พร้อมส่งกันทุกคันแล้วนะครับเดี๋ยวถึงมาไล่เรียงกันอีกทีหนึ่งนะครับวันนี้ก็เมื่อคืนก็เพิ่งกลับมาจากทริปส่งรถภาคเหนือนะครับไปส่งไอ้ เจ้า L3608 มานะครับไปที่ อำเภอสบปากมานะครับแล้วก็ขึ้นไปเอารถที่เชียงรายต่อนะครับก็เพิ่งมาถึงหายไป เมื่อกี้ก็2วัน2คืนนะครับวันนี้ก็มาถึงหน้าร้านเหมือนเดิมนะครับอัปเดตสินค้าให้กับคุณลูกค้าได้ชมกันนะครับ อ่ะ มาทีนี้เดี๋ยวขึ้นไปดูนะครับเหลือคันไหนบ้างนะครับ ปึ๊บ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 28แรงก็อยู่นะครับ28แรงเราเก็บงานอยู่ B24 ก็อยู่ข้างล่างนะครับรถมีหลายคันอยู่นะครับรถมีหลายคันอยู่นะครับ สักครู่สักครู่ นะครับ อ่ะ <coughs> เริ่มต้นตั้งแต่ คูโบต้า L3608 ตัวนี้ก่อนนะครับตัวนี้จะเป็นคูโบต้า L3608 เป็นตัวเสากลมนะครับตัว DT เล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนครบนะครับรถปี54นะครับรถคันนี้ก็เช็คสภาพสวยๆพร้อมใช้งานเรียบร้อยนะครับอุปกรณ์ด้านหน้าผานพรวนนะครับตัวนี้เสากลมรถปี54นะครับเครื่องยนต์3สูบไดเรก36แรงม้านะครับราคาโปรโมชั่นอยู่นะครับตอนนี้อยู่ที่318,000 บาทนะครับรถเช็คสภาพสวยๆแล้วนะครับยางนะครับเต็มๆนะครับยางเต็มๆนะครับสภาพยาง 90% หน้าหลังรถเช็คเก็บสีนะครับสีสันเลี่ยมๆเลยนะครับสีหัวกระโปรงนะครับแผ่นหลังคาเปลี่ยนใหม่นะครับคันนี้นะเช็คระบบเปลี่ยนถ่ายของเหลวเรียบร้อยนะครับใช้งาน 2,347 ชั่วโมง รถโดยรวมนะครับถือว่าพร้อมใช้งานเลยนะครับเพราะว่ารถจากร้านของเราเนี่ยเราการันตีนะครับคุณภาพให้นะครับ คันนี้ 138,000 บาทนะครับหรือว่าท่านใดอยากได้ชุดโปรนะครับชุดโปรนะครับเรามีโปรโมชั่นให้นะครับพร้อมโรตารี่อุปกรณ์ใหม่นะครับโรตารี่ใหม่นะครับ3ชิ้นเราจบอยู่ที่ราคา 350,000 บาทนะครับ3ชิ้นนะครับพร้อมโรตารี่ใหม่นะครับ 350,000 บาทคันที่2ครับ ตัวนี้รถเดิมสีเดิมนะครับยางสภาพยาง 95% เลยนะครับคูโบต้า L3608 SP 2คันนี้ต่างกันนะครับลูกค้าคันนี้จะปีใหม่กว่านะครับเป็นเสาเหลี่ยมเป็นตัว SP นะครับตัวนี้เป็นตัว SP นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 350,000 บาทนะครับ 350,000 บาทเล่มทะเบียนครบนะครับรถจดปี 58 อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะครับดันหน้าแล้วก็จะเป็นผานพรวน 6 ใบ นะครับตัวนี้เป็นเกียร์ shuttle ครับ8เกียร์ด้านหน้า8เกียร์ถอยนะครับเครื่องยนต์เป็น3สูบ direct นะครับคันนี้ใช้งาน 1,400 ชั่วโมงเองนะครับ 1,410 ชั่วโมงนะครับถือว่าใช้งานน้อยนะครับ อ่ะยัดไม้ครับ ถัดมาก็จะเป็น 3608 SP เหมือนกันครับ ตัวนี้ รถเช็คปรับสภาพพร้อมใช้เรียบร้อยนะครับ เรามาจัดโปรโมชั่นคันนี้กันนะครับ อยู่ที่ รถนะครับ ชุดไปดันดินนาซ่านะครับ เก็บสีใหม่นะครับ ใส่หน้ากากท่อซิ่งนะครับ เปลี่ยนถ่ายของเหลวทั้งระบบเรียบร้อยนะครับ เช็คจุดรั่วซึมเรียบร้อยอุปกรณ์ 2 ชิ้นนะครับ คันนี้เปิดราคาเบาๆนะครับ อยู่ที่ 340,000 บาทนะครับ 340,000 บาทนะครับ ได้ส่วนลดอีก 10,000นะครับ ก็แต่ก่อนเปิดอยู่ที่ 355,000 นะครับ ลดมา 15,000 นะครับ คันนี้สวยๆนะครับมาระบายรถออกหน่อยนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ ราคานี้ต้องรีบเลยนะครับ รถเช็คสวยๆพร้อมใช้นะครับ ราคานี้นะครับเราจัดส่งให้ฟรี 300 กิโลเมตรแรก แต่ถ้าลูกค้านะครับจะซื้อแบบไม่เอาราคาขนส่งนะครับ ลดราคาค่าขนส่งลงอีก 5,000 บาทนะครับ ในราคาส่วนลดได้นะครับ เราสามารถลดราคาขนส่งได้ทุกคันเลยนะครับ ถ้ามีรถมารับเองก็สามารถลดราคาขนส่งได้ ถัดมาครับ ตัวนี้เป็น L3608 นะครับ ยางใหม่ 4 เส้นนะครับ รถปี 54 เช็คสภาพพร้อมใช้นะครับ เก็บงานเก็บสีสันสวยๆ เช็คลูกหมากนะครับ แป๊บไฮดรอลิกเปลี่ยนของเหลวใหม่ทั้งระบบเลยนะครับ คันนี้ 3608 ตัว DT นะครับ ราคานะครับอยู่ที่ 318,000 บาทเช่นกันครับ ยางใหม่ 4 เส้นนะครับคันนี้ยางใหม่ 4 เส้น เช็คสวยๆเลยครับ ดูดอกยางครับ ดอกยางเต็มๆนะครับ เก็บสีรอบคันนะครับ สวยๆพร้อมใช้ นะครับ ใช้งาน 2,186 ชั่วโมงนะครับ หางครบนะครับ หางครบนะครับ มาพร้อมกับผานพวน 5 ใบ อันนี้คือหางนะครับ ตัว SP เนี่ยได้หางสวยๆเลยครับ ของปอเสรีโชคชัยนะครับ รถทุกคันนะครับ ได้อุปกรณ์ 2 ชิ้นหน้าหลังนะครับ คันนี้ก็อยู่ในโปรโมชั่นเหมือนกันนะครับ ก็คือถ้าลูกค้าอยากได้ 3 ชิ้นนะครับ เราจบที่ 350,000 นะครับ 350,000 บาท 3 ชิ้นพร้อมกับโรตารี่ใหม่ให้อีก 1 ตัวนะครับ โรตารี่เนี่ยเราสามารถเลือกได้ของนาซาก็ได้ของสยามสโตล่าก็ได้นะครับ นัดจัดโปรโมชั่นพิเศษให้นะครับ ถัดมาครับ อันนี้จะเป็นยันม่านะครับ EF 393T นะครับ ยันม่า39 แรงม้าครับ ตัวนี้รถจดทะเบียนปี 61 เล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับ คันนี้ใช้งาน 2,200 ชั่วโมง รถจะบอกว่า คันนี้ใช้งานน้อยสภาพสวย นะครับ สีสันเลี่ยมนะครับ ใส่ท่อซิ่งให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ล้อทองนะครับโฉมใหม่ล่าสุดเลยนะครับ AF 393T นะครับ รถเดิมทุกจุดนะครับ รถไม่เคยลงน้ำนะครับ แผ่นหลังคาสวยนะครับ ไม่มีแตกนะครับ มาพร้อมกับผานพวน 6 ใบครับคันนี้39 แรงนะครับ เป็น เกียร์ shuttle นะครับ 3 สูบ 2 เพลา 4 wheel ขับเคลื่อน 4 ล้อ รอบจัดการทำงานเร็วประหยัดน้ำมันนะครับคันนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ 350,000 บาท เล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับสำหรับ 39 แรงม้าตัวล้อทองนะครับถัดมาครับหลายๆคนอาจจะถามว่าเอ๊ะรถหายไปไหนหมดนะครับเห็นจอดหน้าร้านเต็มๆนะครับอยู่ข้างล่างนะครับเราลงไปปรับสภาพเดี๋ยวพาลงไปชมอีกนะครับรถคันที่ขายได้นะครับอีก2คันนะครับจะเป็นคูโบต้า L4708 นะครับตัว DT นะครับคันนี้ ยางหน้าใหม่นะครับ ยางหลัง 98% นะครับมาพร้อมกับผานพวนนะครับตัวนี้เป็นตัว DT นะครับเสากลมรถจดทะเบียนปี 54เล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับเราขายแบบยนต์เล่มนะครับอันนี้ใช้งาน 1,140 ชั่วโมงนะครับ ดูเบาะห้องโดยสารครับ อุปกรณ์ด้านหน้าผานพวนนะครับ2ชิ้นคันนี้ราคาอยู่ที่ 410,000 บาทนะครับที่จริงราคา 420,000 นะครับถ้าบอกว่าเป็น FC ของณัฐแทรกเตอร์มาทางช่อง YouTube นะครับติดตามทางช่อง YouTube หรือ Facebook มานะครับราคาก็จะอยู่ที่ 410,000 แต่ถ้ามาถามในราคาหน้าร้านเนี่ยรถทุกคันก็จะบวกอีกไปอีกประมาณราคาประมาณ 10,000 นะครับแต่ว่าถ้ามาทางช่องทาง YouTube ก็ขายตามราคาเก็บงานปรับสภาพเลยครับพร้อมส่งให้นะครับตัวนี้ราคา 410,000 บาทนะครับ ถัดมาอีกหนึ่งคันครับ ตัวนี้เป็น 4708 เหมือนกันนะครับยางรั่วแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นตัว DT เหมือนกันครับ ยางใหม่4เส้นเลยนะครับปรับสภาพพร้อมใช้นะครับราคาเดียวกันนะครับยางใหม่4เส้นอุปกรณ์2ชิ้นเหมือนกันครับหน้าหลังตัวนี้ 2,100 ชั่วโมงนะครับ2ชิ้นนะครับ ราคาเดียวกันครับ 410,000 บาทนะครับราคาโปรโมชั่นอยู่ หรือว่าลูกค้านะครับสนใจชอบจริงๆนะครับมาต่อรองกันได้อีกนะครับคู่นี้นะครับ จัดราคาส่วนลดพิเศษเลยนะครับถัดมานะครับ ตัวนี้สวยๆเลยครับ M6040 นะครับ สภาพเดิมๆนะครับ ราคา 450,000 บาทนะครับ เล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับรถจดปี 57 ด้วยนะครับคันนี้ใช้งานอยู่ที่ประมาณ 4,000 กว่าชั่วโมงนะครับรถถือว่าสวยนะครับสภาพยางหน้าก็เหลือเยอะอยู่ครับยางหน้าก็ประมาณสัก 80% นะครับสีเครื่องคลัตช์ต่างๆเดิมนะครับยังไม่มีรอยตัดท่อนนะครับยางหลังก็พอได้ครับยางหลังก็ประมาณสัก 60% อยู่นะครับดอกยางแก้มยางยังเหลืออยู่นะครับกระทะล้อไม่แตกนะครับอันนี้เดี๋ยวเบาะเราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับเบาะเราเปลี่ยนให้ใหม่หรือว่าลูกค้าอยากซื้อแบบเก็บงานปรับสีเก็บงานใหม่เลยนะครับคันนี้ก็อยู่ที่ 470,000 แล้วกันเนาะครับเนาะ470,000 คือเก็บสีใหม่นะครับดูสีท้ายนะครับลูกค้าสวยมากๆ8เกียร์เดินหน้านะครับ4เกียร์ถอยหลังคูโบต้า60แรงม้านะครับ60แรงม้าเทอร์โบนะครับตัวนี้นะ60แรงเทอร์โบนะครับ สนใจนะครับติดต่อสอบถามมานะครับถัดมาครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอิเซกินะครับ NT 540นะครับ40แรงเทอร์โบนะครับใส่ท่อซิ่งให้เรียบร้อยนะครับ อุปกรณ์ด้านหน้าผานพวนนะครับใหม่ของ SPK นะครับ ตัวนี้เราเก็บจุดรั่วซึมให้แล้วนะครับเปลี่ยนซีลล้อให้ทั้งสองข้างแล้วเรียบร้อยนะครับ เช็คระบบให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ก็คือพร้อมใช้เลยนะครับ ลูกหมาก นะครับ เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ลูกหมากนัดเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ ราคานะครับก็คือเช็คมาแล้วนะครับ ก็อยู่ที่ 345,000 บาทนะครับเพราะเช็คจุดรั่วซึมแล้วนะครับ คือตามสภาพไปสภาพนี้เลย ส่วนถ้าอยากเก็บงานทำสีนะครับ ก็อยู่ที่ 350,000นะครับ 350,000คือขอเพิ่มอีก 5,000 ครับ เราจะเก็บสีคันล่างสีล้อ แถมหน้ากากให้อีก1ใบนะครับ แถมหน้ากากให้1ใบ หางก็ได้หางพวนเหมือนเดิมครับ รถจดปี 2018 ใช้งาน 1,900 ชั่วโมงนะครับ อิเซกิ NT 540 นะครับ เครื่องยนต์ 3 สูบเทอร์โบ Direct Injection ครับ ถัดมานะครับ อีกหนึ่งคันก็จะเป็นคูโบต้า L3608 ตัว DT นะครับ รถจดทะเบียนนะครับ คันนี้ ปี 57 นะครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับ อุปกรณ์ 2 ชิ้น นะครับ ยางก็ตามนี้นะครับ ขายตามสภาพนะครับ แบบไม่เปลี่ยนยางนะครับ คันนี้ก็จะอยู่ที่ราคา 330,000 บาทแล้วกันนะครับ 330,000 บาท ส่งให้ฟรีแค่ 200 กิโลนะครับ คันนี้นะ 330,000 บาท ส่วนลูกค้าท่านใดที่ต้องการเก็บงานปรับสภาพนะครับ เปลี่ยนยางให้ใหม่ทั้ง 4 เส้นเลยนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่ 355,000 บาทนะครับ ราคาโปรโมชั่น ผานสวยนะครับ เป็นผานใบ 22 นิ้วนะครับ ชุดท้ายเดิมนะครับ สีสันเดิมนะครับ เกียร์ shuttle นะ ตัวนี้ใช้งาน 1,939 ชั่วโมงนะครับ ท่อนคลัตช์เดิมนะครับ36 SP นะครับ ตัวนี้จอดแถว 2 นะ ถัดมาครับ ตัวนี้จะเป็น M5000 SU นะครับ อุปกรณ์ 2 ชิ้นครับ ล้อหลังยางสวยนะครับ ล้อหลังลูกค้าน่าจะใส่เป็น กระทะของ M9540 มาครับ ดูติดซุ้มล้อเลย นะครับ ยางหน้าก็ พอวิ่งได้ครับ คันนี้ก็ราคาตามสภาพนะครับ ตัวนี้จัดโปรโมชั่นอยู่ที่ 290,000 บาท เล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับ เครื่องเกียร์ใช้งานได้ปกติครับคันนี้อุปกรณ์ 2 ชิ้น ด้านหน้าผานพวน 6 ใบนะครับ ใบผานมีแตก 1 ใบนะครับ เป็นผานพวนโค้ง 26 นิ้ว อ่ะเดี๋ยวไปดูนะครับ รถที่ยังขายได้นะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวตัดหญ้าผาน3มือ1นะครับ ตัวนี้หรือว่า อันนี้ก็จะเป็นผานยกล่องนะครับ ของปอเสรียกชัยนะครับ ผานยกล่องก็เริ่มต้นตั้งแต่ 16,500 นะครับ ผานขุดมันอยู่ที่ 12,500 บาทนะครับ วันนี้รถเล็กๆ กระจิตกระจิตเราเริ่มต้นตั้งแต่ 12,500 บาทเองนะครับ รถก็กำลังลงนะครับกำลังเช็คระบบกัน วันนี้ขอคั่นรายการนะครับกำลังพาไปชมรถด้านล่างนะครับก็มีสินค้าเข้าใหม่นะครับประชาสัมพันธ์ลูกค้ามีสินค้าเข้าใหม่ นะครับอีกก็จะมีล้อกันจมนะครับล้อพายนะครับเข้ามาเสริมทัพที่ร้านอีกนะครับก็36นะครับไปจนถึง47นะครับมีนะครับราคาก็อยู่ที่ ย่อมเยาครับ 8,500 กับ 9,500 นะครับต่อ1คู่นะครับ ลงไปดูด้านล่างครับ ด้านล่างนะครับ นี่36 SP นะครับของ ลูกค้า จังหวัด บึงกาฬนะครับ อำเภอพรเจริญครับ ยางใหม่นะครับยางหลังใหม่1คู่แล้วนะครับเช็คเรียบร้อย นะครับเหลือฝากระโปรงนะครับ ตัวนี้34ครับตัวนี้ไปปากพยูนครับจังหวัดพัทลุงนะครับ หายไปหลายวันนะครับมาอัปเดตสินค้านะครับลูกค้าถ้าเป็น FC ติดตามกันก็รถจะจอดอยู่ตรงต้นตะขบครับช่างสีก็เอามาทำสีแล้วนะครับอันนี้ได้อุปกรณ์ใหม่เยอะเลยนะครับเช็คระบบให้ด้วยนะครับส่วนตัวนี้ครับ4708 SP นะครับ เข้ามาทำสีแล้วนะครับอันนี้ FC นะครับติดตามกันนะครับอยู่จังหวัดขอนแก่นนะครับเมื่อวานมาจองนะครับนัดไม่อยู่นะครับมาจองก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับทีมช่างก็ กำลังเก็บงานให้ครับเอาให้สวยที่สุดครับนะครับสโลแกนร้านเลยนะครับเก่าใครไม่ว่านะครับแต่ต้องใหม่สำหรับคุณลูกค้านะครับแน่นอนนะครับ32แรงนะครับตัวนี้ยังขายได้นะครับ นี่เรามาขัดสีใส่ท่อซิ่งใส่หน้ากากนะครับตัวนี้ราคาเบาๆนะครับ 360,000 บาทนะครับตัวนี้รถใช้งาน 1,120 ชั่วโมงนะครับ รถเดิมทุกจุดนะครับ นี่รถเดิมทุกจุดนะครับใครที่หารถส่วนสึกหรอน้อยๆเนี่ยท่อนคลัตช์เดิมนะครับ หารถส่วนสึกหรอน้อยๆนะครับการทำงานน้อยนะครับแนะนำเป็นพวกนี้นะครับรถสึกหรอน้อยมากนะครับตัวนี้เป็น L3218 นะครับรถปี63เล่มทะเบียนครบด้วยนะครับ ถ้าใหม่ก่อนตัวนี้ก็น่าจะเป็นศูนย์แล้วครับนี่คือขัดสี ขัดสีนะครับแล้วก็เคลือบให้นะครับถ้าท่านใดอยากเก็บสีคันล่างเรามียอดจองมาเราสามารถเก็บสีคันล่างเพิ่มได้นะครับ มาต่อนะครับวันนี้ก็เป็นช่วงเช้าๆนะครับ ก็อีกหนึ่งคันครับตัวนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ3218นะครับ สถานะพี่ยังโสดนะครับพี่ยังโสด ขัดสีเรียบร้อยนะครับใส่ท่อซิ่งใส่หน้ากากเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้980ชั่วโมงมั้งครับคันนี้นะ โอ้ย1,120ชั่วโมงตัวนั้น980ชั่วโมงครับ รถไล่นะครับรถไล่นะครับดูสีคันล่างครับเดิมทุกจุดนะครับซีลล้อไม่เคยแกะนะครับ น็อตไม่เคยขยับนะครับรถเดิมนะครับใช้งานน้อยนะครับรถปี63รถแค่2ปีเองนะครับ เล่มทะเบียนครบนะครับอุปกรณ์2ชิ้นหน้าหลังนะครับแผ่นหลังคาสวยมากๆเลยครับรถคันนี้นะครับย้อนแสงหน่อยนึงนะครับนี่ดูสีชุดท้ายเขาครับ อ่ะ360,000เหมือนกันนะครับคันนี้360,000 บาทเหมือนกัน นะครับมาดู3คันนี้ยังขายได้นะครับเราเอามาเช็คปรับสภาพแล้วนะครับอันนี้28แรงนะครับ L2808 ครับตัวนี้ก็เปลี่ยนลูกหมากใหม่นะครับคันหน้า กลึงใหม่นะครับก็เราใส่เป็นเพลาเดิมนะครับเรามาเปลี่ยนตุ๊กตาใหม่ด้วยนะครับใส่เป็นเพลาเดิมนะครับที่จริงคันนี้แปลงเป็นเพลากลางเป็นแปลงเป็นเพลากากบาทมานะครับมันไม่น่าจะ แข็งแรงเท่าไหร่นะครับเรา ทำกลับคืนแบบเป็นระบบเดิมเลยนะครับคันนี้ก็ ราคาอยู่ที่ ไม่มีเล่มทะเบียนนะครับแต่ว่ารถสวย นะครับท้ายเดิมนะครับท้ายไม่เคยแกะเลยนะครับอ่ะ คันนี้เก็บงานให้แล้วนะครับก็จะอยู่ที่ 178,000 บาทนะครับ178,000 บาทนะครับเช็คระบบให้นะครับถ้าเก็บสีก็อยู่ที่ 188,000 บาทนะครับ ลูกหมากเปลี่ยนใหม่นะครับคันนี้นะ นี่เอาเพลากลางมาใส่ใหม่เลยครับ คันหน้ากลึงใหม่ อ่ะอีกหนึ่งคันครับมาดูกันนะครับอีกหนึ่งคันก็จะเป็น คูโบต้า B2420 นะครับ24แรงม้านะครับ คันนี้ราคาเบาๆครับอุปกรณ์ตัวรถนะครับหาง3นะครับ แผ่นหลังคามีครบนะครับใครที่หารถตัดหญ้าหารถเข้าร่องอ้อยนะครับ ไม่เอาชุดใบดันดินนะครับตัวนี้ ราคาย่อมเยาครับ165,000 บาท นะครับตัวนี้ก็เช็คชุดคันหน้านะครับใหม่นะครับ คันหน้าเช็คชุดโฟวินนะครับเปลี่ยน เฟืองดอกจอกใหม่นะครับ รถสวยนะครับเสื้อเพลาท้ายต่างๆไม่แตกนะครับคันนี้ใช้งาน572ชั่วโมงนะครับ165,000ครับตัวรถหาง3หรือว่าท่านใดต้องการติดตั้งชุดใบดันดินนะครับเราติดตั้งชุดใบดันดินใหม่ให้เลยนะครับก็จะอยู่ที่200,000 กับ 5,000 บาทนะครับ รวมเช็คระบบให้พร้อมใช้นะครับสีเดิมนะครับสีเดิมนะครับตัวนี้ ไม่ต้องเก็บสีเลยครับสีเดิมๆสวยๆเลยนะครับ ถัดมาครับตัวนี้เป็นยันม่า GF 393T ครับตัวนี้เตรียมปรับสภาพแล้วนะครับ เช็คระบบจุดรั่วซึมให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้ก็จะ รวมเก็บสภาพให้ก็จะอยู่ที่280,000 บาทนะครับยางหลังสวยนะครับ ตัวนี้ราคาย่อมเยาครับยางหลัง ได้เปรียบเลยครับ เครื่องเดิมนะครับไม่เคยรื้อคลัตช์เดิม นะครับเดี๋ยวก็จะมาเก็บสีเก็บรายละเอียดใหม่นะครับทีมช่างก็กำลังเก็บงานนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับอัปเดตสินค้าหน้าร้านของวันที่10มิถุนายน2565นะครับวันนี้ก็ไม่ได้อัปเดตอุปกรณ์มากเท่าไหร่นะครับใครที่หารถไถมือ2รถเกี่ยวและอุปกรณ์ต่อพ่วงอยู่นะครับก็สามารถมาดูได้ที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับร้านเราตั้งอยู่ในตัวอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับณัฐแทรกเตอร์เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับเก็บงานเพิ่มเติมให้สวยๆเข้าบ้านนะครับทุกท่านนะครับขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ติดตามมากๆนะครับในผลงานของร้านนะครับขอบคุณครับ